ช่างกำลังอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้กับน้องนะครับ เพื่อเอาเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องออกให้นะ ไม่ต้องดิ้นเลยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่นะเห็นไหมเห็บหมัดเต็มตัวน้องเลยนะครับอย่าปล่อยให้น้องอยู่ในสภาพที่มีเห็บหมัดเยอะนะครับ ควรจะใช้เป็นยาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องเพื่อลดเห็บหมัดนะครับ จะเป็นแบบกิน ยาแบบฉีดหรือว่ายาแบบหยดหลังก็ได้นะครับ ให้น้องมียาไว้กับตัวนะ เวลาที่มีเห็บหมัดกัดเนี่ย ได้รับยาป้องกันเห็บหมัดแล้วเห็บหมัดก็จะร่วงตายนะครับ แล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะครับ จะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้ แต่ต้องเอาสุนัขของเราออกก่อนนะครับ เอาสุนัขของเราหรือว่าแมวนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ออกก่อนนะ ก่อนที่จะฉีดพ่นเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ อาบน้ำด้วยแชมพูที่มียาป้องกันเห็บหมัด ยากำจัดเห็บหมัดผสมไว้นะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปขึ้นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ รับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมว ติดต่อที่หมายเลข 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เห็นคราบเลือดที่ติดอยู่นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาที่เราดึงเอาเห็บหมัดออกเนี่ย มันก็จะมีเลือดไหลออกมาสักพักหนึ่งเพราะว่ามันจะมีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับ ที่เห็บปล่อยออกมานะ เวลาที่เห็บดูดเลือดนะครับ เลือดก็จะ ไหลออกมาสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าสารนั้นจะหมดนะครับ สารป้องกันการแข็งตัวของเลือดจะหมด ถ้าเห็บหมัดกัดเยอะๆ มันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคพยาธิในกระแสเลือด เป็นโรคโลหิตจางนะครับ แล้วก็เป็นโรคผิวหนังอาการคันพวกนี้นะครับ ไม่ควรจะให้เห็บหมัดกัดน้องนะ ต้องดูแลน้องดีๆนะครับ อย่าลืมใช้ยาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องด้วยครับ ตอนนี้มีบาเวกโต้นะครับที่ใช้แล้วได้ผลดีนะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงยังไงก็ลอง search หาดูนะครับ จะได้เห็บหมัด ที่อยู่บนตัวน้องจะได้หมดไปนะครับ แล้วก็เห็บหมัดที่ดึงออกมาจากตัวน้องควรจะจับแช่น้ำไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยายพันธุ์ต่อนะ อย่าบีบให้ท้องมันแตกนะครับ ถ้าเกิดมันมีไข่แก่อยู่ ไข่พวกนั้นมันก็จะฟักได้นะครับ ฟักออกมาเป็นตัวได้ อย่าลืมนะครับทำ3อย่าง ใช้ยาป้องกันเห็บหมัดให้กับตัวสุนัขและแมวกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวออก แล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปอย่างรวดเร็วครับ โอเคครับ ขอให้ น้องหายไวๆนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดไปให้ครับ